บทที่ หกสิบห้า ประธานบริษัทผู้ลึกลับ ฉินกางยิ้มด้วยความเคารพ ท่านอาจารย์เย่ คุณมีบุญคุณใหญ่หลวงต่อตระกูลฉิน ผมไม่มีวันลืม วันนี้เร่งรีบไปหน่อย ไม่ทันได้เตรียมพร้อม พรุ่งนี้ขอเชิญอาจารย์เย่มารับประทานอาหารที่ตระกูลฉินได้ไหมครับ ผมจะจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้าน เพื่อต้อนรับท่านอาจารย์เย่เป็นการส่วนตัว ขอบคุณในบุญคุณของอาจารย์เย่มาก ไม่ต้องหรอกครับ ผมยังมีธุระ เย่เฉินส่ายหน้าด้วยความเย็นยะเยือกพูด เรื่องวันนี้ผมเห็นแก่ความดีที่คุณทำเอาไว้มาก จึงยื่นมือเข้าไปช่วย ไม่อยากให้เปิดเผยต่อสาธารณะมากเกินไปเข้าใจไหมครับ ฉินกางหยุดชะงัก พยักหน้าติดต่อกัน ผมเข้าใจแล้วครับ วันข้างหน้าถ้าอาจารย์เย่มีอะไรให้ตระกูลฉินรับใช้มาหาผมได้ตลอดเลยครับ พูดจบเขาก็ยื่นนามบัตรสีทองออกมาหนึ่งใบ ด้านบนมีเบอร์โทรส่วนตัวของเขา เย่เฉินรับเอาไว้โดยไม่แม้แต่ดู หมุนตัวหันหลังพาพ่อตาออกไปจากที่นี่ ทางด้านฉินกางมองจนกระทั่งแผ่นหลังของทั้งสองหายไป จากนั้นมองค้อนฉินเอาตงพูดดุด่า คราวหน้าอยู่ในเมืองจินหลิง เห็นท่านอาจารย์เย่ให้โน้มตัวคำนับ กล่าวคำทักทายอย่าสร้างปัญหาให้ฉันอีกล่ะ ฉินเอาตงพูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ผมเองก็ไม่รู้ว่ามาซื้อของที่ตลาดจะมีเรื่องกับท่านอาจารย์ได้ ชินเอาเสวียนที่อยู่ด้านข้างสีหน้าเย็นยะเยือก กัดฟันมองดูแผ่นหลังของเย่เฉินที่เดินออกไป ถึงแม้เธอจะนับถือเย่เฉินมาก แต่ภายในใจของเธอยังเจ็บใจที่เย่เฉินเตะบั้นท้ายของเธอ สำหรับผู้หญิงที่หยิ่งในศักดิ์ศรี เรื่องแบบนี้ไม่สามารถอภัยให้ง่ายๆ ฉินกางถอนหายใจพูดปลอบ ลูกรัก อย่าคิดแก้แค้นท่านอาจารย์เย่เลย ตอนนี้ตระกูลของเราทั้งตระกูลตั้งความหวังเอาไว้กับอาจารย์เย่ เขาทำได้จริงเหรอ ฉินเอาตงบึ้นปาก แล้วเอ่ยพูด ฉินกางด่าทอ ขืนยังพูดจาเหลวไหล ฉันจะหักขานาย ฉินเอาตงหดคอลงไม่กล้าพูดอะไรอีก ฉินเอาเสวียนกระทืบเท้าด้วยความโมโหพูดขึ้น หนูเข้าใจแล้วค่ะพ่อ หนูไม่หาเรื่องเขาหรอก แค่นึกถึงบั้นท้ายก็ยังเจ็บเล็กน้อย เธอโมโหจนทรมานไปทั้งตัว น่าเสียดาย ฉินกางส่ายหน้าแล้วถอนหายใจ ฉินเอาเสวียนถามด้วยความแปลกใจ เสียดายอะไรคะ ฉินกางชำเลืองมองเธอ แล้วจึงเอ่ยพูด เสียดายที่ท่านอาจารย์เย่แต่งงานแล้ว ไม่อย่างนั้น พ่อรู้สึกว่าพวกลูกทั้งสองคนเหมาะสมกันดี พ่อคะ พูดอะไรเนี่ย ฉินเอาเสวียนทั้งเขินทั้งโมโห ระหว่างทางกลับไปสีหน้าของเซี่ยวฉางควนเต็มไปด้วยความแปลกใจ หัวหน้าตระกูลฉินให้ความเคารพลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านตนขนาดนี้ เย่เฉิน สิ่งที่นายพูดกับฉินกางเป็นเรื่องจริงเหรอ เซี่ยวฉางควนถามด้วยความสงสัยลูกเขยคนนี้ของตน ยิ่งอยู่ก็ยิ่งสิบแปดมงกุฎ เย่เฉินหัวเราะพูดขึ้น จริงครึ่ง เท็จครึ่งครับ พวกสิบแปดมงกุฎชอบสร้างเรื่องโกหกแบบนี้ ไม่ใช่เหรอครับ หลังจากเซี่ยวฉางควนฟังจบก็ตกใจทันที รีบต่อว่าด้วยความกระวนกระวาย ให้ตายสิ แม้แต่ตระกูลฉินนายก็กล้าหลอกลวง ทั้งยังรับกำไรราคาแพงของคนอื่นมาด้วย ถ้าเกิดเรื่องเปิดเผยออกไป คนอื่นมาหาจะทำยังไง นายอย่าทำให้ครอบครัวของเราต้องเดือดร้อน เย่เฉินพูด ถึงเวลานั้นอย่างมาก ก็คืนกำไรให้พวกเขาก็จบ ในสังคมมีกฎหมาย พวกเขาสามารถฆ่าได้หรือไงครับ เซี่ยวฉางควนเอาแต่ถอนหายใจไม่หยุด เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นกังวล แต่เมื่อคิดดูให้ดี ก็ไม่มีวิธีอื่นแล้ว ทำได้เพียงเดิมพันดูสักครั้ง บางทีการโกหกหลอกลวงของเย่เฉินอาจจะเป็นผลดีก็ได้ หลังจากกลับบ้าน เย่เฉินเดินเข้าไปในห้องนอน หยิบก้อนหิน แคล้วคลาดปลอดภัย มั่งคั่งร่ำรวย ที่ซื้อมาจากจางเอ้อเหมาออกมา และในเวลานี้เอง เย่เฉินสัมผัสได้กระทันหัน พลังงานพุ่งพล่านขึ้นมาจากก้อนหินแผ่ซ่านเข้าในร่างกายของตน เย่เฉินรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันที ทั่วทั้งหน้าอกและหน้าท้องรู้สึกสบายจนพูดไม่ออก ภายหลัง เหงื่อไหลออกมาเปื้อนไปด้วยของสกปรกสีดำ ขับออกมาด้านนอกร่างกาย ร่างกายผ่อนคลายอย่างไม่อาจเทียบได้ หลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง เย่เฉินสามารถสัมผัสได้ ในร่างกายมีพลังบางอย่างหมุนเวียนไปรอบๆ นี่คือเรกิ หันไปมองก้อนหินนั้นอีกครั้ง เย่เฉินกลับพบว่าเรกิในก้อนหินหายไปแล้วกลายเป็นก้อนหินทั่วไป เย่เฉินหมุนตำราเก้าเสวียนเทียน วิชาฝึกฝนที่บันทึกเอาไว้ไม่สามารถดูดซับเรกิจากด้านใน เย่เฉินทำได้เพียงเก็บก้อนหินเอาไว้ในถุง สัญชาตญาณบอกว่าก้อนหินก้อนนี้ไม่ธรรมดา ในเมื่อตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทำได้เพียงรอให้วันข้างหน้าผลการฝึกฝนพัฒนาขึ้นมาก่อนค่อยว่ากัน รู้สึกเหนียวไปทั้งตัว เย่เฉินจึงรีบวิ่งไปอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ห้าโมงกว่าแล้ว ภรรยาเซี่ยวซู่หลันก็โทรหาเขา ในโทรศัพท์เซี่ยวซู่หลันบอกกับเย่เฉิน เธอกำลังพูดคุยรายละเอียดโปรเจกต์ของตี้เฮากรุ๊ป รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดหกศูนย์ แก้เป็น ห้าสองศูนย์ ที่เย่เฉินซื้อให้เธอ ประจวบเหมาะกับวันนี้ห้ามไม่ให้รถยนต์สัญจร เธอจึงไม่ได้ขับรถ อยากให้เย่เฉินขับรถ ห้าสามศูนย์ ของพ่อตาไปรับเธอที่ตี้เฮากรุ๊ป ภรรยาเรียกแน่นอนว่าเย่เฉินไม่ปฏิเสธ ด้วยเหตุนี้เขาจึงรีบขอกุญแจรถยนต์จากพ่อตาขับไปยังใต้ตึกตีเฮากรุ๊ป หลังจากไปถึงใต้ตึกเย่เฉินหยิบโทรศัพท์ออกมา โทรหาเซี่ยวซู่หลัน เซี่ยวซู่หลันไม่รับสาย แต่ว่าเขาได้รับข้อความในวีแชทตอบกลับอย่างเร็ว เย่เฉิน ฉันกำลังประชุมกับผู้รับผิดชอบโปรเจกต์ คุณรอฉันใต้ตึกสักพักนะคะ ลำบากคุณแล้วล่ะ ครับ ถ้าอย่างนั้นผมรอคุณใต้ตึกนะครับ หลังจากเย่เฉินตอบกับเซี่ยวซู่หลัน สูบบุหรี่รอนอกรถ ในเวลานี้เองรองประธานบริษัทตีเฮากรุ๊ปหวังตงเสวียนโทรหาเขาเอ่ยถาม คุณชาย คุณมาถึงตีเฮากรุ๊ปแล้วเหรอคะ เย่เฉินถามด้วยความแปลกใจ เธอรู้ได้ยังไง หวังตงเสวียนตอบ ฉันอยู่ในห้องทำงานของฉัน เห็นรถคุณพอดี เย่เฉินเงยหน้าขึ้น ยิ้มแล้วพูด คุณโทรหาผมมีธุระเหรอ หวังตงเสวียนพูด ทางด้านพี่สะใภ้กำลังประชุมอยู่ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพัก ดังนั้นฉันจึงอยากถามคุณว่าคุณมีเวลาหรือเปล่า ถ้ามีเวลาฉันอยากจะรายงานการดำเนินงานในช่วงนี้ให้คุณฟังค่ะ เย่เฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ช่วงนี้ตนไม่ได้สนใจที่เฮากรุ๊ปเท่าไหร่ ไม่สามารถไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการดำเนินงานของบริษัทได้ ด้วยเหตุนี้จึงพูดขึ้น ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณรอผมก่อน เดี๋ยวผมขึ้นไป หวังตงเสวียนพูด ถ้าอย่างนั้นคุณไปที่ห้องทำงานของคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะรายงานที่ห้องทำงานของคุณ อืม หลังจากนั้นตัดสาย เย่เฉินเดินเข้าไปในตึกใหญ่ขึ้นลิฟต์แล้วตรงไปที่ชั้นห้องทำงานของประธาน เขาเดินออกมาจากลิฟต์ตอนที่เดินตรงไปยังห้องทำงานประตูด้านหลังเปิดกระทันหัน เวลานี้ตงหลังหลินกำลังจะไปเข้าห้องน้ำทว่าคิดไม่ถึง เดินออกมาก็เห็นแผ่นหลังที่คุ้นเคย เธอดูไม่ออกว่าแผ่นหลังนี้เป็นของเย่เฉิน เพียงแต่รู้สึกว่าแผ่นหลังนี้คล้ายกับแผ่นหลังของอภิมหาเศรษฐีในติ๊กต็อกมาก หรือว่า ประธานบริษัทที่ตนอยากเห็นมาโดยตลอดในที่สุดก็มาแล้ว ตงหลังหลินดีใจขึ้นมาทันที เพราะถึงอย่างไรเป้าหมายที่ตนมาเมืองจินหลิง มาตี้เฮากรุ๊ปก็เพื่อเข้าใกล้ประธานผู้ลึกลับ จากนั้นค่อยพยายามทำให้ตนเองกลายเป็นผู้หญิงของเขา เมื่อเป็นแบบนี้ตระกูลตงก็สามารถสูงขึ้นมาอีกระดับ นี่เป็นคำสั่งที่คนทั้งตระกูลมอบให้เธอ ทั้งยังเป็นสิ่งที่คนทั้งตระกูลคาดหวังกับเธอ ทว่าตงหลังหลินเองก็เศร้ามาก ตนมาที่นี่หลายวันแล้ว แต่กลับไม่เคยเห็นแม้แต่หน้าของท่านประธาน แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์ก้าวไกลกับท่านประธานได้ยังไง ดังนั้นตอนนี้เห็นแผ่นหลังของท่านประธาน ตงหลังหลินดีใจมาก เธอรีบเดินตามไปติดๆ เดินอยู่ด้านหลังของเย่เฉิน คิดอยากจะไปทักทายเย่เฉิน แล้วแนะนำตัวให้เขารู้จัก
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ